กระบวนพิจารณาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องและชั้นพิจารณาในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเป็นอย่างไรเราลองมาศึกษากันได้ใน EP นี้ครับด้วยหลักการไต่สวนมูลฟ้องเกิดขึ้นในคดีที่ผู้เสียหายเป็นโจทก์เนื่องจากฟ้องคดีได้เองแต่คดียังไม่ผ่านการสอบสวนจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการสอบสวนคดีทุจริตและประพฤติมิชอบมาก่อนศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องเพื่อตรวจสอบว่าคดีมีมูลพอที่จะประทับฟ้องไว้พิจารณาหรือไม่ก่อนศาลมีคำสั่งประทับฟ้องจำเลยยังไม่มีฐานะเป็นจำเลยจำเลยจึงมีสิทธิ์ที่จะมาฟังการไต่สวนมูลฟ้องหรือไม่ก็ได้หากไม่มาศาลมีอำนาจไต่สวนมูลฟ้องลับหลังจำเลยเพราะไม่ใช่การพิจารณาว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่โจทก์ต้องนำเสนอพยานหลักฐานให้ศาลเห็นว่าคดีมีมูลส่วนจำเลยไม่มีสิทธิ์เสนอพยานหลักฐานแต่อาจแถลงข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายอันสำคัญที่ศาลควรสั่งว่าคดีไม่มีมูล โดยระบุตัวบุคคลเอกสารหรือวัตถุที่จะสนับสนุนข้อเท็จจริงตามคำแถลงของจำเลยซึ่งศาลจะเรียกตัวบุคคลเอกสารหรือวัตถุดังกล่าวมาเป็นพยานศาลเพื่อประกอบการวินิจฉัยสั่งคดีตามที่เห็นสมควรก็ได้แม้ศาลไม่อาจถามคำให้การและจำเลยไม่มีอำนาจนำพยานมาสืบแต่มีสิทธิ์ตั้งทนายความซักค้านพยานโจทก์เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานโจทก์ถ้าจำเลยมาศาลให้ศาลถามว่ามีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีให้ดำเนินการตามสิทธิที่กฎหมายกำหนดหากไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูลศาลต้องมีคำสั่งประทับฟ้องส่งผลให้คดีเข้าสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลคำสั่งว่าคดีมีมูลย่อมเด็ดขาดคู่ความจะอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้หากจำเลยเห็นว่าไม่ได้กระทำความผิดก็สามารถนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ต่อศาลได้ถ้าคดีไม่มีมูลให้ศาลพิพากษายกฟ้องแต่คำสั่งว่าคดีไม่มีมูลทำให้คดีเสร็จไปจากศาลโจทก์จึงมีอำนาจอุทธรณ์ฎีกาเพื่อทบทวนคำสั่งได้การพิจารณาว่าจำเลยกระทำความผิดหรือเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่คู่ความแต่ละฝ่ายต้องนำพยานหลักฐานมาเสนอให้ศาลเชื่อตามข้ออ้างหรือข้อต่อสู้ของฝ่ายตนเมื่อศาลมีคำสั่งประทับฟ้องศาลจะสอบถามเรื่องทนายความและสอบคำให้การจำเลยถ้าจำเลยให้การปฏิเสธหรือไม่ให้การศาลต้องตรวจพยานหลักฐานโดยคู่ความแต่ละฝ่ายต้องยื่นบัญชีระบุพยานแถลงความเกี่ยวข้องกับประเด็นและความจำเป็นที่ต้องสืบพยานที่อ้างวิธีการได้มาซึ่งพยานหลักฐานเพื่อให้พยานหลักฐานที่คู่ความอ้างมีอยู่และถูกเปิดเผยต่อหน้าศาลและคู่ความทุกฝ่ายและสามารถยอมรับหรือโต้แย้งพยานหลักฐานของอีกฝ่ายได้ในคดีที่อัยการสูงสุดพนักงานอัยการประธานกรรมการปปช.
หรือคณะกรรมการปปช.เป็นโจทก์ศาลจะนำรายงานและสำนวนการสอบสวนหรือสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริงของโจทก์มาเป็นหลักในการแสวงหาความจริงศาลสืบพยานเพิ่มเติมเพื่อหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานได้ตามที่เห็นสมควรและอาจเรียกพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานหรือบุคคลใดหรือเรียกบุคคลใดมาให้ถ้อยคำต่อศาลก็ได้ ในการสืบพยานบุคคลศาลเป็นผู้ถามพยานเกี่ยวกับข้อเท็จจริงอันเกี่ยวเนื่องกับคดีก่อนเป็นลำดับแรกคู่ความจะมีสิทธิถามพยานเพิ่มเติมเพื่อให้ข้อเท็จจริงแห่งคดีสมบูรณ์ขึ้นได้เมื่อได้รับอนุญาตจากศาลการซักถามพยานใช้คำถามนำได้แต่ไม่มีการถามค้านหรือถามติงเห็นไหมล่ะครับว่ากระบวนพิจารณาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องและชั้นพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบในระบบไต่สวนมีหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะที่ท่านไม่รู้ไม่ได้นะครับสำหรับ EP หน้ายังมีการดำเนินกระบวนพิจารณาที่น่าสนใจรออยู่รอติดตามกันครับ